สวัสดีพี่น้องหม้องนี้เจ้น้อยกับแมวจี๊ดเด้อเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งแมวสบายใจ <laughs> นี่แหละ แมวสบายใจเบิ่ง ท่านอนท่านั่ง สบาย นี่ล่ะก็เอิ้นแมวสบายใจเนาะ อยู่แบบสบายสบายบ่คิดบ่หยัง นอนสบายเลยพี่น้อง เบิ่งกิริยาบถ เออ นอนหงายท้อง ลองหยุมท้องลองเบิ่งดูมันสิเป็นจั่งใดเขาเจ้าว่าอั่น ถ้าหยุมท้องแมวสิกัดแม่นบ่ ลองเบิ่งดู เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลองหยุมท้องเบิ่งลองเบิ่งดูจี๊ด <laughs> นอนหลับปุ๋ยเลยพี่น้องเบิ่ง โอ้ยสบายใจนี่นี่แม่นบ่เขาเอิ้นว่า นอนแบบ บ่ย้านบ่หยังสบายใจลองหยุมลองเบิ่งดูพี่น้อง เอ้ย หยุม หยุม <laughs> บ่กัดเลยพี่น้อง ไว้ใจตื่นซื่อๆ